ครับ นี่คือห้วยบางทราย อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ห้วยบางทราย อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นเขื่อนกั้นห้วย บ่ครับ บ่ได้เฮ็ดอยู่นี่ บ่ห้าม เฮ็ดได้สบายเลย มี ช่วงนี้บ่มี บางทีน้ำใส ปลามันบ่ขึ้นมา ขึ้นมาบ่ได้ ได้เบิด ไผๆ ก็มาเอา บ่ รถยนต์ก็เข้าได้ ผ่านได้เบิด แต่รถน้ำหนักเขาบ่ให้ผ่าน รถปิกอัพเขาเข้ามาตลอด แม่น เห็นเขามาเกี่ยวเด้ล่ะ เอางัวมาล่ามมาหยังเนาะ แต่หญ้าปลูกใหม่นี่เขาบ่ให้เอางัวมาล่าม แม่น เขาปลูกใหม่เด้ ไปเบิ่งก่อน โน่นๆๆ ถ้าบ่เชื่อข้อยก็ไปถามพุ้น แม่บ้านเพิ่นอยู่น่ะ ถ้าบ่เชื่อ <laughs> เขาก็มาตกเบ็ดอยู่ มาซีดเบ็ดอยู่ ตึกแหก็มาตึก อยู่บ้านนั่นเด้ อยู่บ้านเขาก็เที่ยวมาตึกแหอยู่ น้ำมันใสโหลคือแต่กี้ แต่ดักมองดักหยังเขาอยากห้ามอยู่เด้ล่ะ ถึงห้ามจั่งใดเขาก็เฮ็ดคือเก่า ห้ามบ่ฟัง ได้ ดักมองเขายังดักอยู่ซุมื้อ แต่เขาห้ามอยู่ แต่เขายังดักเสย ไปแล้ว